สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้ท่านกำลังชมรีวิวนะคะไลฟ์สดนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ที่เรียกว่ามีโปรไฟล์ที่หรูรัดมาก ๆ เลยนะคะ คือ ML 250 CDI ค่ะ เป็นรถ Benz SUV สุดหรูไซส์ใหญ่นะคะของ Mercedes-Benz ที่เรียกว่านาน ๆ จะมาสักคันหนึ่งนะคะ เพราะว่าน่ายากมากที่จะหาไมล์น้อยมาให้ทุกท่านนะคะ คันนี้เนี่ยวิ่งมา 80,000 กิโลเท่านั้นแท้ๆ1,000,000%เพราะเป็นรถออกมาจากศูนย์เบนซ์นะคะ เขาเป็นรถออกมาจากศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์ไม่ใช่รถนำเข้าอิสระ grey market อีกด้วยนะคะ โปรไฟล์ดีมากๆ แถมยังได้ยางใหม่ 4 เส้นนะคะ เป็นยางมิชลินไพรเมซี่อย่างดีนะคะ โอ้โห เรียกว่าแค่ค่ายางนี่ก็คุ้มมากๆแล้วนะคะ ท่านไหนที่อยากได้ ML นะคะ ที่เป็นรถศูนย์เบนซ์นะคะ ซ่อมได้ทุกแห่ง 40 ศูนย์เบนซ์ทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วที่สำคัญปีใหม่มากๆนะคะ ออกมาปี 14 จดทะเบียนปี 15 เรียกว่าเป็น Production Lot ท้ายๆของ ML ตัวนี้เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะมาชมรีวิวแบบสดๆ กับเน้งตอนนี้เหมือนท่านมาดูอยู่ที่โชว์รูมของเราเองนะคะ ท่านไหนต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์หรือว่าทางไลน์ทีมงานของเราแล้วก็เน้งยินดีมากๆนะคะ ที่จะให้ข้อมูลกับท่านเพิ่มเติม หรือท่านไหนยังไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอเชิญช่วยกันดูรีวิวไว้เป็นแรงบันดาลใจก่อนได้เลยนะคะ อย่างนั้นมาชมรีวิวกันเลยค่ะ สำหรับ ML นะคะ 250 CDI คันนี้นะคะ ใหญ่อลังบิ๊กบึ้มจริง ๆ นะคะ สีดำของเขาเงางามแวววับมาก ๆ บ่งบอกถึงความว่าเจ้าของเก่าเนี่ยดูแลรักษานะคะมาอย่างดีมากๆค่ะเอาไปใช้เอาไปขับเนี่ยเรียกว่าไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะคะ สวยงามใหม่เอี่ยมอ่องนะคะ ในส่วนของออปชันนะคะคันนี้มาพร้อมกับออปชันดีๆ มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าตัวท็อปสุดนะคะ LED Intelligent Light System นะคะ เราสามารถที่จะขับ SUV สุดหรูคันนี้เนี่ยเรียกว่าขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ อาจจะไม่มีไฟถนนไม่ต้องกลัว เพราะเวลาที่ไม่มีไฟถนนนะคะ ถนนมืดต่างๆ มันเพิ่มความสว่างขึ้นมาแบบอัตโนมัติ เพิ่มความไกลขึ้นมาแบบอัตโนมัติ เวลาท่านเลี้ยวคดเคี้ยวในหุบเขานะคะ เขาจะเลี้ยวตามการขับขี่ให้กับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าได้ทั้งในเมืองได้ทั้งลุยนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะคันนี้เนี่ยยังมีนะคะยางใหม่นะคะอย่างที่เล่าไปนะคะ ไม่ใช่ไก่กาที่ไหนเลย แต่เป็นมิชลินนะคะ Pilot Sport 4 Primacy นะคะ ไม่ใช่ Primacy โทษค่ะ Michelin Pilot Sport 4 นะคะ ขอบ 20 นะคะ เรียกว่ารถดีอยู่แล้วนะคะ ยางดีนะคะ ยิ่งทำให้สมรรถนะของเขาเนี่ยยิ่งดีกันเข้าไปใหญ่นะคะ มาพร้อมกับนะคะกันชนหน้ากันชนหลังสวยๆนะคะ กันชนหลังนะคะ งดงามด้วยตัวโครเมียม diffuser นะคะ ทั้งแนวเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราจะเห็นโลโก้ ML250 bluetec นะคะ ML250 bluetec คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบล้วนๆ ไม่มีเรื่องของเทคโนโลยีไฮบริดไฟฟ้าใดๆนะคะ ก็แน่นอนนะคะ เครื่องยนต์แบบ traditional ก็จะดูแลรักษาง่ายนะคะ มีกำลังสูงนะคะ เครื่องยนต์ V6 2,200 cc ในส่วนของ bluetec ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีดีเซลของเบนซ์นะคะ ซึ่งทำให้รถยนต์ดีเซลเนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อมได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ฝาท้ายของเรานะคะเป็นไฟฟ้ากดเปิดเบาๆนะคะ ก็จะมีพื้นที่เก็บของใหญ่เลยนะคะ ถ้าท่านไหนเคยเปรียบเทียบนะคะ ระหว่าง GLA หรือ GLC เอาไว้ GLE หรือ ML จะใหญ่ขึ้นมาอีก Product Line หนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่เก็บของเนี่ยจะกว้างกว่ามากนะคะ ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าก็ปิดลงไปได้นะคะ แบบซอฟต์ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกๆท่านนะคะ มาดูข้างในรถกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดู ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ห้องเครื่องกันนะคะ ท่านไหนมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะถามมากันได้เลยนะคะเน้งจะคอย ก้มดูมือถือเนี่ยคือไม่ได้แอบกดมือถือนะคะ แต่ว่าจะคอยอ่านคอมเมนต์ของท่านนะคะ ตอบคำถามของท่านนะคะ อยากให้ถามกันเข้ามานะคะ หรือถ้าไม่มีอะไรจะถามก็ส่งติ๊กเกอร์นะคะ ทักทายกันเข้ามาก็ได้ค่ะ สวัสดีคุณเกตแก้วจักรพัฒน์นะคะ กับคุณโฮมมี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย หรือท่านไหนที่อยากให้ใครมาดูไลฟ์นี้ด้วยก็สามารถแชร์แล้วก็แท็กเข้าไปได้เช่นเดียวกัน โอ้โห ข้างในใหม่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ ตัวหนังสีดำของ ML คันนี้เนี่ยทำให้รถเนี่ยยิ่งดูใหม่มากใหม่กว่า 80,000 กิโลอีกนะคะ หนังสีดำมีการเย็บด้ายสีเทานะคะ มีการกุ้นขอบสีเทา ดูมีระดับสวยงามหรูหรามากๆ แล้วรถคันนี้เนี่ยมีเสน่ห์มากจริงคือกลิ่นสะอาดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สร้างกันไม่ได้นะคะทุกท่าน มันต้องเกิดจากการใช้รถอย่างสะอาดมาอย่างต่อเนื่องนะคะ คันนี้เนี่ยบอกเลยเปิดประตูเข้าไปนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นมากๆนะคะ ในส่วนของออปชันภายในเนี่ยมีมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ เบาะไฟฟ้าเต็มตัว 10 ทิศทางนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นมานะคะ ในรถกันนะคะ สตาร์ทรถกันสักหน่อยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย multifunction เนี่ยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์ Direct Select นะคะ จะเห็นว่าเกียร์ของเราเนี่ยเป็นเกียร์ 7 Speed นะคะ เราจะใช้นะคะตัวนี้เนี่ยกด PRND แล้วบริเวณคอนโซลกลางเนี่ยจะไม่มีอะไรเลยนะคะ ในขณะที่หน้าจอของตัว ML ตัวนี้เป็นตัวจอสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นจอ LCD ขนาดเล็กๆนะคะ ที่เราเอาไว้เรียกว่าปรับฟังก์ชันต่างๆนะคะ ในตัวรถได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของ โหมดการช่วยเหลือนะคะ ก็มีอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น attention assist หรือว่าเป็นโหมดถ้วยกาแฟ ถ้าหากว่าเราเนี่ย ขับรถแล้วรถมันจับว่าเราเนี่ยง่วงนอน มันก็จะสั่นพวงมาลัยนะคะ ให้เราแบบว่าได้สตินะคะ แล้วก็พักผ่อนนะคะ แบบนั้นนั่นเองนะคะ หรือว่าเดี๋ยวเชิญทุกๆท่านนะคะ เข้ามาดูนะคะ ภายในไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านที่ เพิ่งเข้ามานะคะ เรากำลังไลฟ์สดๆนะคะ รีวิวค่ะ ML 250 CDI เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ ไฟหน้าท็อปนะคะ ไมล์น้อยรถศูนย์เบนซ์ค่ะ ในส่วนของออปชันภายในนะคะ อย่างหนึ่งที่จะให้ดูคือในส่วนของกล้องถอยหลังนะคะ ตบขึ้นนะคะ ก็จะเป็นกล้องถอยอัตโนมัติเลยนะคะ ท่านไหนไม่ชินกับการขับรถคันใหญ่นะคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ มีกล้องถอยก็สบายนะคะ ทุกที่นะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมี park sensor หน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าซอกตรอกซอยได้นะคะ อย่างสะดวกสบายมากๆนะคะ แอร์นะคะ Luxury Climate Control นะคะ เปิดได้ 2 ฝั่ง คอนโซลกลางเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีแล้วเกียร์นะคะ ไม่มีเกียร์แล้วนะคะ ก็จะมีเป็นที่ใส่แก้วน้ำนะคะ ออกมาได้ 2 แก้วนะคะ ในส่วนของสมรรถนะเนี่ยบอกเลยว่า ML เขาก็จัดมาเต็มมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีโหมดนะคะ การขับในที่ชัน มาให้ด้วยอีกหนึ่งโหมดนะคะนอกเหนือจากตัวโหมด M โหมด C นะคะ ที่เราจะรู้จักกันนะคะของ Mercedes-Benz นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับนะคะการขับขี่นะคะในแต่ละโหมดได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ S นะคะ Sport M Manual นะคะ แล้วก็ E Eco ประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ ในส่วนของโหมด M เนี่ย เราสามารถที่จะ Shift เกียร์โดยใช้ปุ่ม Paddle Shift ที่อยู่หลังพวงมาลัยของเราได้แบบนี้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ใช้งานได้เหมาะมากๆกับการใช้ทุกๆวันเลย ในส่วนของภายในนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเบาะหลังกันสักนิดนึงนะคะ ว่าใหญ่ไหมนะคะ วันนี้ไลฟ์แบบใส่แว่นนะคะ ยังไม่มีใครทักเลยนะคะ พอดีว่าใส่คอนแทคเลนส์เยอะไปหน่อยนะคะ เจ็บตาก็เลยใส่แว่นนะคะ วันนี้ มีใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ กว้างขวางใหญ่โตนะคะ ก็คือ เราสามารถเข้าไปนั่งนะคะ รถเนี่ยไม่ได้สูงเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังพอขึ้นได้นะคะ ในลักษณะของ ML นะคะ Headroom ค่อนข้างสูง Legroom เหลือเยอะนะคะ นั่งกว้างขวางสบายนะคะ เบาะพับได้นะคะ แล้วก็พับแบบอลังอลังเลย เพราะว่าจะเป็นการพับแบบเอาตัวที่นั่งขึ้นก่อน แล้วก็ กดให้ตัวพนักพิงเนี่ยมันเด้งลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีที่เก็บของเนี่ยกว้างขวางมาก แล้วก็สูงขึ้นไปด้านบนนะคะ เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีของต้องขนเยอะ เนี่ยนะคะ ก็จะค่อนข้าง love มาก ๆ เลยกับตัว ML ตัวนี้นะคะ นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะสำหรับเครื่องยนต์ V6 OM 651 ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะคะ ของดีเซลนะคะ วางเครื่องแบบ V นะคะ เพื่อลดทอนแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อลูกสูบนะคะ เราจะนะคะ เอาโปรไฟล์นะคะมาให้ท่านดูด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยออกมาจาก Benz Star Fac แล้วก็ service อยู่ที่ Benz Star Fac นะคะ เราตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ1,000,000%นะคะ มี Service Booklet นะคะ ตรวจสอบต้นทะเบียนต่างๆนะคะ มีการตรวจสอบสภาพนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับท่านนะคะ เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านไหนที่อยากจะได้ ML สวยๆ สักคันไปใช้ ท่านอาจจะกำลังหารถสักคันหนึ่งนะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 1.89 ล้านบาทนะคะ 1.89 ถูกไหมนะคะ 1.85 ด้วยค่ะ ไม่ใช่ 1.89 นะคะ ลดไปเลยทันที โอ้โห 40,000 เลยนะคะ 1.85 ล้านบาทเท่านั้นกับ ML รถศูนย์เบนซ์วิ่ง 80,000 สภาพใหม่กิฟหาไม่ได้อีกแล้วค่ะนะคะ ยางใหม่มิชลินนะคะ Pilot Sport 4 4เส้นอีกด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ที่ 0929245641 ค่ะ หรือว่า add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมาย at แล้วตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall ตัวเล็กติดกันหมดเลยนะคะ ท่านสามารถติดตามเราผ่านโซเชียลมีเดียอื่น ๆ ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel TikTok Instagram นะคะ หรือว่า Line นั่นเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในการรีวิวรถคันหน้า วันนี้เน้งนะคะกับ ML คันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของรถท่านใหม่ ที่ได้รถสวย ๆ คันนี้ไปใช้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ